หลายคนชอบถามว่าลำไยเป็นยังไงบ้างคะลูกลำไยเป็นยังไงบ้างคะลูกหมาโตหรือยังคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะแล้วแยกให้ออกนะคะว่าอันไหนแม่ไหนลูกอันไหนป้ามันเอ้ยอันไหนหนามัน ลำไย ยายขา ลูกน้องโตยังคะ นี่ตัวอะไรเนี่ย พี่แบร์เด็กๆโตยังคะ เอียงวะ พี่แก้ว ดูนะ ระบบหน้าเป็นไรอะ หน้าเหมือนแม่มาก ยายเป็นไงอะคะ อาการพี่ยายเป็นยังไงคะ ไปแล้วไอ้โอ้ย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  โอ้ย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 เลือดออกไหมโอ้ย ก็เจ็บๆอยู่นะคะ นี่มันอะไรเนี่ย ใครเดอร์ ดำเดอร์เหรอ เดี๋ยวมาดูสรุปชื่อดีกว่าโอ้ยเจ็บปากไม่เล่นกับหมาแล้ว เป็นแผลปะเนี่ย อันนี้มันแก้วพี่มันแก้วเป็นน้องพี่ลำไย คาวาเลีย แบแบ พี่แบแบ อันนี้คือแบแบนะคะอันนี้แบแบ อันนี้ลำไย อันนี้ดำ อันนู้นน้องแต้ม นะหนูน้องแต้ม อันนั้นกองลองกอง อันนั้นปาน อันนี้อ้วน อุ้ยอ้วนขอโทษ อันนี้อ้วน ซึ่งตัวใหญ่มาก อ้วนไป ผู้เฒ่าแก หน้ามันเป็นอะไรอ่ะ แกแบมันเป็นอะไรแบ พี่แบไม่ทำน้อง พี่แบ จบ ตอนนี้มีหมาอยู่ในห้องแปดตัว และแมวอีกหนึ่ง กูด เกินไป